สิ่งที่ทั้งคู่กำลังทำอยู่นั้นเป็นส่วนสำคัญและปัจจัยชี้ขาดในสงครามการแข่งขันเทคโนโลยีของจีนและสหรัฐ นี่คือการวางแผนของผู้นำที่มองเห็นประโยชน์ของประเทศชาติเป็นส่วนรวม เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย นายสี จิ้นผิงประธานาธิบดีของเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน เขาได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสัมมนาร่วมกับผู้ประกอบการเอกชนในกรุงปักกิ่ง มีแต่ขาใหญ่ทั้งนั้นเลยที่เข้ามาร่วมประชุม เช่นหัวเว่ย อาลีบาบา บี วาย ดี เทนเซ็น รวมทั้งนักธุรกิจชั้นนำอื่นๆเข้ามาร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงกัน บรรยากาศในที่ประชุมนั้น จะเห็นมีผู้เข้าร่วมเช่นนายเหลยจวิน ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าที่บริหาร ซี อี โอ ของบริษัทเสี่ยวมี่ แจ็คมาผู้ก่อตั้งอาลีบาบากรุ๊ป หวังเฉียนฝูประธาน ซี อี โอ ของ บี วาย ดี ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลก เหรินเจิ้งเฟย ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยี นายหมาหัวเถิงหรือโพนี่หมา ซี อี โอ ของบริษัทเทนเซ็น เจิงยู่ฉุนผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท ซี เอ ที แอล ผู้ผลิตแบตเตอรี่เบอร์หนึ่งของโลกนายหยูเหรินหลงผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของบริษัทผู้ผลิตชิป ดับเบิลยู ไอ แอล แอล Semiconductor ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในสมาร์ทโฟน ยานยนต์ อุปกรณ์ ไอ โอ ที และอุปกรณ์ด้านการรักษาความปลอดภัยทั้งหลาย รวมทั้งนักธุรกิจนักสร้างนวัตกรรมรุ่นใหม่อย่างเช่นเหลียงเหวินเฟิงจังหวะอายุเพียง สี่สิบ ปี ผู้ก่อตั้ง DeepSeek โมเดลปัญญาประดิษฐ์ดาวรุ่งของจีนด้วย และนายหวังชิงชิง หนุ่มวัย สามสิบห้า ปีผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของบริษัท Unitree ซึ่งเป็นผู้ผลิตหุ่นยนต์ที่หางโจว ผมเอารูปให้ดูนะฮะ ที่มีคนแก่คนหนึ่งนั่งตรงกลาง คือเหรินเจิ้งเฟยผู้ก่อตั้ง ซี อี โอ หัวเว่ย จำแจ็คหม่าได้ไหมครับ อาลีบาบา ที่สองจากซ้าย และซ้ายสุดคือเจิงยู่ฉุน ผู้ก่อตั้งประธานบริษัท ซี เอ ที แอล ส่วนภาพกลางนะฮะในเหลยจุนผู้ก่อตั้ง และ ซี อี โอ บริษัทเสี่ยวหมี่ผู้ผลิตรถยนต์และยักษ์ใหญ่ด้านไอที นะฮะหวังฉวนฝูซ้ายสุดซ้ายสุดนะที่ใส่แว่นตาเป็น ซี อี โอ ของ บี วาย ดี หวังชิงชิงคนใส่แว่นหนุ่มสามสิบห้าผู้ก่อตั้ง Unitree ผู้ผลิต หุ่นยนต์ดาวรุ่ง อีกภาพหนึ่งสี จิ้นผิงจับมือกับเหลียงเหวินเฟิง คนหนุ่มอายุ สี่สิบ ปีผู้ก่อตั้ง DeepSeek ขณะที่ฝ่ายภาครัฐมีผู้เข้ามาร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงรองนายกรัฐมนตรีติงเสวยเฉียงนายหวังฮู่หนิงสมาชิกคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมืองแห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนและประธานคณะกรรมการแห่งชาติประจำสถานที่ปรึกษาการเมืองทางทางประชาชนจีนเป็นประธานที่ประชุมท่านผู้ชมจำนายหวังฮู่หนิงได้ไหม ฮะผมเคยออกรายการไปแล้ว เมื่อตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบห้า วันที่สิบมกราคม ปีนี้เอง ผมบอกว่าเขาเป็นมันสมองอยู่เบื้องหลังผู้นำมาตั้งแต่ยุคเจียงเจ๋อหมินรุ่นที่สามหูจินเทารุ่นที่สี่จนถึงสีสีจิ้นผิงรุ่นที่ห้า ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม แล้วกลับมาเรื่องสีจิ้นผิงกันดีกว่า สีจิ้นผิงประกาศว่าพรรคคอมมิวนิสต์รัฐบาลปักกิ่งพร้อมหนุนหลังภาคเอกชนเต็มที่ เขาให้สุนทรพจน์ชี้แจงชัดเจนว่าเขาเต็มใจและดีใจและจะ สนับสนุนภาคศักยภาพของสร้างศักยภาพของภาคเอกชนแล้วเรียกร้องให้ภาคเอกชนมีฉันทามติในการส่งเสริมความเชื่อมั่น เพื่อส่งเสริมการพัฒนาที่แข็งแกร่งและมีคุณภาพสูงของภาคส่วนเอกชนโดยเขาให้สัญญาว่า ภายใต้กฎหมายที่สอดคล้องกันพรรคคอมมิวนิสต์และรัฐบาลจีนจะสนับสนุนภาคเอกชนให้สามารถเข้าถึงปัจจัยในการผลิตเพื่อที่จะทำให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรม อันจะนำไปสู่การพัฒนาร่วมกันที่มีคุณภาพและแข็งแรง ประธานาธิบดีสีย้ำนะฮะหลักการนโยบายของรัฐบาลสำหรับเศรษฐกิจภาคเอกชนซึ่งผนวกเข้ากับระบบสังคมนิยมอย่างแน่นแฟ้นจะยังคงมั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลง แล้วยังยืนยันว่ากับบรรดาผู้ประกอบการชั้นนำของจีนว่ารัฐบาลให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องสามารถเข้าถึงตลาดได้กว้างขวางขึ้น แต่เขาเรียกร้องผู้ประกอบการเหล่านี้มีส่วนสนับสนุนนวัตกรรม เทคโนโลยีของประเทศมากขึ้นท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงของสหรัฐ สีจิ้นผิงพูดต่อว่าบริษัทต่างๆนั้นจำเป็นต้องปรับปรุงวิธีการดำเนินงานเพื่อให้ชัดเจนและยุติธรรม ระบุว่ารวมถึงการจัดระเบียบวิธีการทำงานร่วมกันของผู้ถือหุ้น การจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าสิ่งต่างๆดำเนินการภายในบริษัทอย่างไรและให้ แน่ใจว่าผู้ถือหุ้นสามารถจัดการความเสี่ยงได้ นอกจากนั้นแล้วสียังลงลึกถึงการพัฒนาบุคลากรและสร้างคนรุ่นใหม่ ให้บริษัทต่างๆเตรียมพร้อมลงทุนเพื่อพัฒนาผู้นำในอนาคต ประเด็นครับท่านผู้ชม ผู้นำจีนจริงๆแล้วไม่เคยไม่ค่อยจัดการการประชุมสัมมนาในลักษณะนี้มานานแล้ว ประชุมลักษณะนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่นายสี จิ้นผิงเข้าร่วมคือเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือ เจ็ด ปีก่อน ทั้งนี้แล้วท่านผู้ชมครับนอกจากบรรดาบิ๊กเนมในแวดวงเทคธุรกิจของจีนอย่างเหรินเจิ้งเฟยหัวเว่ยหวังฉวนฝูเหลยจินเสี่ยวมี่ หวังฉวนฝู บี วาย ดี โพดี้มาเทนเซ็นแล้วต้องถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่นายหม่าหยุนหรือแจ็คหม่าแห่งอาลีบาบาซึ่งมีเคยมีกรณีความขัดแย้งทางความคิดกับพรรคคอมมิวนิสต์กลับเข้ามาร่วมประชุมกับแกนนำพรรคคอมมิวนิสต์ด้วย ส่วนเหลียงเหวินเฟิงในรูปผมเอาให้ดูนะฮะแล้วก็ หวังชิงชิง ซี อี โอ ของ Unitree บริษัทหุ่นยนต์ชั้นนำของจีน เขาถือว่าเป็นตัวแทนของนักธุรกิจจีนรุ่นใหม่ซึ่งสิ่งที่ทั้งคู่กำลังทำอยู่นั้นถูกจับตามองว่าเป็นส่วนสำคัญและปัจจัยชี้ขาด ในสงครามการแข่งขันเทคโนโลยีของจีนและสหรัฐที่จะชี้ชะตาเกี่ยวกับอนาคตของเทคโนโลยีระดับโลกโดยบริษัทจีนชั้นนำเหล่านี้ถือว่าเป็นตัวแทนที่สะท้อนเห็นนวัตกรรมของจีนอย่างชัดเจน <coughs> ผมจะสรุปให้ท่านผู้ชมแบบง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า การเรียกบรรดาผู้บริหารใหญ่ของภาคเอกชนจีนโดยเฉพาะ บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าเข้ามาแบบพร้อมเพรียงกันของสี จิ้นผิงครั้งนี้เหมือนกัน ส่งสัญญาณว่า หนึ่ง ส่งสัญญาณในประเทศและต่างประเทศ การประชุมแบบนี้เหมือนการเรียกทหารมาจัดแถวคือเขาจัดระเบียบจัดแนวรบเพื่อให้กองกำลังด้านเทคโนโลยีและธุรกิจต่างๆเตรียมพอพร้อมรับมือกับสงครามทางการค้า และสงครามทางเทคโนโลยีที่นายโดนัลด์ทรัมป์ประกาศออกมาแล้ว สองต้องมีวินัยเขาแสดงเห็นว่าธุรกิจจีนนั้นแม้จะใหญ่โตร่ำรวยแค่ไหนแต่ไม่สามารถแตกแถวได้ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบและการควบคุมของพรรคคอมมิวนิสต์และรัฐบาลที่ยึดถือผลประโยชน์ของชาติเป็นองค์รวมเป็นสำคัญ สาม สร้างความเชื่อมั่นในหมู่ภาคเอกชนว่าธุรกิจต่างๆจะได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่จากรัฐบาลจีนทั้งการแข่งขันภายในประเทศที่เป็นธรรมและการแข่งขันในระดับโลกที่กำลังจะดูเดือดเลือดพล่านเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับในช่วงปีนี้และในช่วงทศวรรษ ที่เหลือนี้ตั้งแต่ปี สองพั พันยี่สิบห้า ไปเรื่อยๆจนถึง สองพันสามสิบ จีนจะพัฒนาตัวเองอย่างแรงและก็จะมีการก้าวกระโดดในการค้นพบนวัตกรรมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องชิปคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องลิโทกราฟในการทำชิปซึ่งจีนกำลังจะฟันฝ่ากำแพงที่กีดขวางได้อยู่แล้ว อะไรที่จีนทำไม่ได้และแพ้ของทางตะวันตก จีนไม่บ่นจีนจะใช้เวลาหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีแต่จีนต้องทะลุทะลวงได้แน่เพราะว่าจีนทะลุทะลวงด้วยหลักวิทยาศาสตร์มุมานะเทคโนโลยีความตั้งใจมันสมองของคนรุ่นใหม่ของจีนมันสมองของนักวิทยาศาสตร์จีนนักเทคโนโลยีจีนนั้นมันมีความเป็นไปได้อย่างสูงนี่ไม่ใช่เป็นการตั้งรับสงครามเทคโนโลยีจากอเมริกาอย่างเดียวนะยังเป็นการลับเขี้ยวเล็บสร้างเขี้ยวเล็บให้จีนรุกเข้าไปข้างหน้าในโลกนี้อีกต่อไปด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่คือการวางแผน ของผู้นำ ที่มอง เห็นประโยชน์ของประเทศชาติเป็นส่วนรวมและก็ระดมความคิดคนรุ่นใหม่ นักวิทยาศาสตร์ นักเทคโนโลยี สำหรับคนไทยแล้วเนี่ยก็จะมีการชุมนุมคนรวย ความสามารถมีแค่ไหนไม่ไม่สำคัญนะขอให้รวยมาเถอะ จะรวยด้วยสัมปทานหรือจะรวยด้วยการ ค้าขายสังเกตอย่างท่านผู้ชมครับ ที่เข้ามาประชุมครั้งนี้ท่านผู้ชมเทคโนโลยีทั้งนั้นเจ้าพ่อทั้งนั้น Huawei ซี เอ ที แอล แบตเตอรี่ บี วาย ดี รถยนต์ไฟฟ้า Xiaomi โทรศัพท์มือถือ นะฮะรวมไปจนถึง ปัญญาประดิษฐ์นะฮะ ของ DeepSeek หรือหุ่นยนต์ไม่ได้มีผู้ยิ่งใหญ่ในวงการอสังหาริมทรัพย์จีนเข้ามาชุมนุมหรือเศรษฐีจีนอื่นๆที่ร่ำรวยมาจากการทำงานที่ไม่ใช่เทคโนโลยีนี่คือเทคโนโลยีจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นการร่วมมือร่วมใจของกลุ่มเทคโนโลยีจีน ที่แต่ก่อนยังมีกำแพงปิดกั้นอยู่ น่าจะทะลุกำแพงแล้วเปิดโอกาสให้จับมือกันให้ความร่วมมือกันเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกันให้เดินหน้าต่อไปอย่างเร็วยิ่งขึ้นท่านผู้ชมครับนี่คือความเห็นของผม ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม